ไม่กล้าคือกินไม่รู้ว่าจะเจอใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อันนี้แอบ แอบกลัวว่าถ้าเจอดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่ดีอ่ะมันจะเป็นผลกับเราหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่คนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขารู้ว่าเราเอ้ยเราเป็นดาราปุ๊บอะเขาจะมาหวังผลประโยชน์อะไรกับเราไหมกินรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันมากพอเล่นก็ได้ไม่ติดอะไรเงี้ยแต่สำหรับกินกินคิดว่ากินไม่ได้มีภูมิคุ้มกันมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงในพื้นที่แบบนั้นด้วยโอเคเราเราเจอคนเราเรียนคอร์สต่างๆเราเจอคนเข้ามาเยอะไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้เป็นได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมันอยู่ใน step ที่เราคุยอย่างอื่นที่มันเริ่มลึกซึ้งมากขึ้นนะคะมันต้องมีการคัดกรองแต่ละคนก็จะมีวิธีการคัดกรองที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นเพื่อนได้แต่ถ้าเกิดต้องทำอะไรที่มันมีเรื่องของ เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเรา mention ถึงเราเนี้ยเราอาจจะต้องแบบดูให้ดีๆกว่านี้อะไรเงี้ยหรือปรึกษาคนที่เราไว้ใจได้จริงๆมีมีหมายถึงว่ามีคนแบบกรีนโสดใช่ไหมมีคนนู้นคนนี้อะไรกี้บอกว่าอ่าแนะนำใช่ก็บอกว่าแป๊บนึงตอนนี้ขอทำงานกับทำธุรกิจก่อนนะคะอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจกรีนโสดมากี่ปีแล้วนะสามป่ะ สองปีครึ่ง
อุ้ยผู้จัดการเขาละเอียดเนาะ
เก่งเนาะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เราเรา
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง